ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง คือจุดหมายแห่งความสำเร็จ เพื่อนำประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จากการพัฒนาชุมชนมุ่งสู่การพัฒนาของประเทศชาติ จากวันนั้น หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้ก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน ขึ้นในสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีพัฒนากรเป็นข้าราชการหลัก ทำงานร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน ตำบล ส่งเสริมกระตุ้นความคิด สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน รู้จักต่อสู้ปัญหา โดยการสร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชน ในการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน มีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคง และมีเสถียรภาพ โดยสนับสนุนให้มีการจัดทำและใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย จัดทำยุทธศาสตร์ชุมชน ตลอดจนฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาชุมชน โครงสร้างของกรมการพัฒนาชุมชน มีอัตรากำลัง เจ็ดพันสามร้อยห้า คน ส่วนกลางประกอบด้วย สำนัก กอง และศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน สิบเอ็ด แห่ง และส่วนภูมิภาคประกอบด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ กรมการพัฒนาชุมชนมีเป้าหมายสูงสุดภายใต้วิสัยทัศน์ ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ กรมการพัฒนาชุมชนจึงกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนพันธกิจ ห้า ประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง สร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข สอง เสริมสร้างขีดความสามารถการบริหารงานชุมชน สาม ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สี่ เสริมสร้างธรรมาภิบาลและความมั่นคงของทุนชุมชน ห้า เสริมสร้างองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูง การดำเนินงานสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย และภารกิจหลักของกรมการพัฒนาชุมชนมีดังนี้ การส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมอาชีพ รายได้ และขยายโอกาสให้ประชาชน มีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง ปัจจุบันกรมการพัฒนาชุมชนมีผลิตภัณฑ์โอท็อปจำนวน เจ็ดหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ผลิตภัณฑ์ จาก สามหมื่นหกพันเก้าสิบสอง กลุ่ม การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบทั้งสามระดับ ได้แก่ ระดับพออยู่พอกิน ระดับอยู่ดีกินดี และระดับมั่งมีสีสุข กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พัฒนาโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพิ่มศักยภาพสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน และส่งเสริมการจัดสวัสดิการชุมชน การแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ด้วยสี่กระบวนงาน คือกระบวนงานชี้เป้าชีวิต กระบวนงานจัดทำเข็มทิศชีวิต กระบวนงานบริหารจัดการชีวิต และกระบวนงานดูแลชีวิต การบริหารศูนย์ข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชนไทย กรมการพัฒนาชุมชนให้ความสำคัญต่อการจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน ทั้งข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือกชชสองค ทั้งเขตชนบทและเขตเมืองทั่วประเทศ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายสำคัญในการพัฒนาประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน รับผิดชอบในการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน การพัฒนาศักยภาพผู้นำ กรมการพัฒนาชุมชนได้มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้นำชุมชนให้เป็นกำลังในการพัฒนาชุมชน เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นผู้นำในชุมชน จะสามารถนำชุมชนไปสู่เป้าหมายได้ดีกว่าบุคคลภายนอกชุมชน จึงได้พัฒนาผู้นำชุมชน ด้วยหลักสูตรผู้นำการพัฒนา ผู้นำการเปลี่ยนแปลงชุมชน และผู้นำนวัตกรรมการพัฒนา การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีสมาชิกทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นกว่า สิบ ล้านคน วันนี้กรมการพัฒนาชุมชนมีความแข็งแกร่ง มั่นคง พร้อมที่จะรวมพลังภาคประชาชน พลังมวลชน และภาคีการพัฒนาทั่วประเทศ รวมกันขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาชุมชน นำพาไปสู่เป้าหมาย ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง